สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 697 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระเดิมๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 250 ปีกู้ชาติ วัดพระบาทตากฟ้าป่าซาง จังหวัดลำพูน ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ ผิวสวยผิวเดิมผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ 250 ปีกู้ชาติ วัดพระบาทตากฟ้าสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพ เนื้อสามกษัตริย์ไม่ทราบที่สำหรับขนาดเหรียญนี้อยู่ที่ 3 เซนนะคะ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็เก็บได้เลยนะคะ ยิ่งสำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกรมจตุคามรามเทพนะคะ เนื้อสามกษัตริย์ไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด วัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุงเก่าสภาพใช้ไม่ทราบปีสร้างน่าเก็บน่าสะสมค่ะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดคูหาสวรรค์พัทลุงสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หน้ากากเงินเจริญปลอดภัย 7 รอบ วัดบวรนิเวศวิหารสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหน้ากากเงินนะคะ วัดบวรนิเวศวิหารสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปวโรวัดลางหมันจังหวัดนครปฐมสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็มีการใช้มาบ้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดวัดพรานุภาพปี 2555 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีนะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะค่ะสำหรับเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดสภาพดีนะคะวัดพรานุภาพองค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกวางหมอบเนื้อทองแดงหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงกวางหมอบหลวงพ่อจรัญสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดกระไหลทองหลังพระพุทธชินราชไม่ทราบที่สภาพดีเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะเดิมๆแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองสวยๆหลวงปู่ทวดเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อหุนวัดบางพึ่งปี 2554 เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะนี่ค่ะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้หลวงพ่อหุนนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อหุนวัดบางพึ่งสภาพดีองค์นี้ขอที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อองค์โตๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เก่ามากนะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะสภาพดีนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวสภาพดีองค์นี้ขอที่550ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปั๊มตัดชิดสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆค่ะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญปั๊มตัดชิดสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรีปี 2512 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเหรียญสภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินดำอู่ทองออกศึกจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นพระเก่าที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับอู่ทองออกศึกนะคะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินดำอู่ทองออกศึกสภาพดีองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อผงดำเก่าไม่ทราบที่เก่ามากสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เก่ามากๆนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเก่าจริงนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงสีดำพระรอดนะคะเก่าๆไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสมวัดโพทองจังหวัดอ่างทองหลังฝังตะกรุดพระปกจีวรสภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ด้านหลังบอกไปแล้วนะคะมีทั้งพระปกตะกรุดจีวรแล้วก็เหรียญนะคะฝังอยู่ด้านหลังนะคะสวยมากนะคะรูปทรงท่านก็สวยมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสมสวยๆนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่550ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานหลังยันเก่าไม่ทราบสำนักใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบนะคะว่าออกที่ไหนนะคะรู้แต่ว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะ ที่สำคัญใส่ตลับพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานไม่ทราบสำนักใส่ตลับพร้อมใช้องค์นี้ขอที่ 500ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศเนื้อดินโชคดีเก่าไม่ทราบที่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะก็เก่ามากเลยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่เลยนะคะเก่าจริงนะคะสังเกตได้จากพลาสติกนะคะเก่าจริงค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อดินพระพิฆเนศนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อสดหลังสมเด็จโตวัดปากน้ำสภาพดีใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เช่นกันนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะขนาดก็กำลังดีเลยนะคะเป็นพระผงหลวงพ่อสดนะคะ ค่ะสำหรับพระผงหลวงพ่อสดสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะสภาพดีใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระอาจารย์กันหาวัดถ้ำคิ้วด้านหลังฝังตะกรุดจีวรเหรียญตอกโค้ด หมายเลขสภาพดีสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะดูด้านหลังสิคะฝังทั้งเหรียญทั้งตะกรุดแล้วก็จีวรนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆนะคะ สภาพสวยเดิมองค์นี้ขอที่350ค่ะนะใช้นะเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัวสภาพดีวันนี้นะคะจัดมาถึง2องค์นะคะเหมือนกันนะคะสภาพดีก็เหมือนกันนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นพระเก่าที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะสำหรับพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะคะเลือกได้เลยนะคะสำหรับ2องค์นี้นะคะหรือถ้าท่านใดเสียดายก็จัดไปเลยนะคะ2องค์ยินดีมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงเนื้อดินนะคะพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอม2องค์นี้ขอที่500ค่ะนะใช้หน้าเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นทองประธานพิมพ์สองหน้าผสมมวลสารทองคำจากองค์หลวงพ่อนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆหน้าเก็บหน้าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมนะคะได้มายังไงก็นำมาฝากกันอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสภาพก็สวยเดิมนะคะผิวสวยผิววิ้งผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ ค่ะสำหรับ หลวงพ่อโสธรนะคะเป็นพิมพ์2หน้านะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นทองประธาน พิมพ์รอยองค์ผสมมวลสารทองคำจากองค์หลวงพ่อสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะส่วนองค์นี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ สวยมากนะคะผสมมวลสารทองคำหลวงพ่อนะคะนี่ค่ะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะผิวสวยผิววิ้งผิวเป็นลุ้งเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรลอยองค์นะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลายฉลุหล่อลาภผลภูนทวีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยจังหวัดอยุธยาปี 2536 สภาพสวยหล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะ สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญลายฉลุหล่อนะคะลาภผลภูนทวีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยอยุธยานะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหล่อลาภผลภูนทวีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยอยุธยาปี 2536 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็สวยเดิมเลยนะคะพระสวยพระเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะมีรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเจ้าสัวลาภผลภูนทวีหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะคะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นตะกรุด108ถักเชือกนะคะสำหรับคาดเอวนะคะ ไม่ทราบสำนักสำหรับความยาวเส้นนี้อยู่ที่23นิ้วโดยรอบนะคะสภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะความกว้างค่อนข้างที่จะกว้างนะคะกว้างประมาณนิ้วหนึ่งได้เลยนะคะ ยาวนะคะแล้วก็สมบูรณ์นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ผูกคาดเอวไว้นะคะป้องกันภัยอันตรายได้นะคะสำหรับเครื่องรางของขลังเพื่อความอุ่นใจกับตัวเรานะคะเห็นไหมคะ หรือจะเก็บไว้ใส่ตู้โชว์สวยๆยิ่งราคาเบาๆแบบนี้เก็บได้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะที่คล้องนะคะ สมบูรณ์นะคะแล้วก็ สภาพดีด้วยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะเชือกยาวมากเลยนะคะ เห็นไหมคะสมบูรณ์นะคะสำหรับเส้นนี้บอกได้เลยนะคะว่าสมบูรณ์นะคะปกติเราจะเจอแต่แถบตะกรุดเล็กนะคะแต่ เส้นนี้จะเป็นแถบตะกรุดใหญ่นะคะกว้างประมาณ1นิ้วได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตะกรุด108ถักเชือกเก่านะคะสำหรับคาดเอวเส้นนี้นะคะขอที่400ค่ะไม่ทราบที่นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ